และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้เรามาที่ chess.com นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาลุยกันต่อกับการเล่น Rapid 10 นาทีนะครับ เรตติ้ง 1,500 ถึง 1,600 เอาละครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ
Go go go
เราจะเจอใครครับวันนี้ ท่านแรกนะครับจากประเทศรัสเซียนะครับ โอเคเราเดิน E4 นะครับ เจอผู้เล่นจากรัสเซีย เขาเดิน E5 แบบนี้เราเดิน ลองเดินใน F3 นะครับ เขาเดินใน C6 นะครับ วันนี้ผมจะลองเดินรูปสกอตนะครับ Scotch Gambit นะครับ ก็ D4 เขาเอา pawn กินเราขึ้น Bishop C4 Scotch Gambit ยังไม่ได้มีอยู่ในคลิปนะครับ เขาเดิน A6 แบบนี้เป็นแต้มที่ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเสียเวลา เขาอาจจะกลัวแต้มอย่างเช่น Knight G5 แล้วก็โจมตีบริเวณ F7 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเดินนะครับ เพราะว่าจะทำให้ฝ่ายดำนั้นเสีย tempo นะครับในการเล่นนะครับ
โอเค
ซึ่งเราก็รีบเข้าป้อมนะครับ จะเห็นว่าเราได้3 tempo แล้วนะครับ เข้าป้อม 1 ขึ้น Knight 1 ขึ้น Bishop 1 แล้วก็ฝ่ายดำเพิ่งจะขึ้น Knight นะครับตัวเดียวแล้วก็ทีนี้เขาเดิน Knight อีกทำให้ผมมีโอกาสที่จะเดินอีก1 tempo นะครับ คิดว่าตาเดินนี้ผมอาจจะเดินอะไรดีเอ่ย ที่อยู่ในความคิดคือตอนนี้อาจจะเดิน C3 นะครับ เพื่อที่ถ้าเขากินมาปุ๊บเราได้ develop Knight อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็อาจจะมี E5 นะครับ E5 ก็เป็นแต้มที่ดีเดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งหรือว่าเล่นธรรมดาเรียบๆก็คือเอา Knight กิน pawn นะครับเราลองเดิน ขอตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะครับ pawn C3 เขากิน เรา E5 เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาเดินในมาที่ F6 ทำให้มีจังหวะไล่นะครับ แล้วก็ฝ่ายดำมีโอกาสที่จะเดิน D5 นะครับ counter attack นะครับ โดยการเดิน pawn มาที่ D5 โจมตีบิชอปที่ C4 ด้วย โอเค ในตอนนี้เขาเดิน Knight มาที่ G4
เอาไงอะ
นะครับ ซึ่ง น่าจะไม่ดีนะครับ เพราะว่าทำให้เราได้เดิน H3 ไล่ knight อีกทีหนึ่ง แล้วก็เขากินปุ๊บ เราเอา knight กินเขา knight กินเรามีแต้ม rook E1 นะครับ กดกิน knight คืนนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า king เขายังอยู่ในตา pin นี่นะครับ เราเดิน rook มา E1
เจ๋ง
จากนั้น knight เขาจะต้องตายกับ pawn ของเรานะครับ อย่างเช่นเขาเดิน F6 นี้เราก็เดิน F4 นะครับ แต่ว่าในตานี้เหมือนกับว่าเขา weak position ของ king นะครับ เพราะว่า king เขายังอยู่ที่ E8 แล้วก็เรามีโอกาสเอา queen ไปเช็คที่ H5 นะครับ อย่างนี้น่าจะหนักนะครับเนี่ย เราเอา queen ไปเช็ค ถ้าเขาเอา pawn กิน เอา pawn มาไล่เรา queen เช็คเข้าไปอีก เพราะว่า knight เขาอยู่ตากดนะครับ เพราะฉะนั้น king เขาต้องมาอยู่ที่ E7 จากนั้นเราเดิน F4 ก็ได้ครับ มาลองดูครับ
เช็ค
Queen H5 เช็คก่อนนะครับ แล้วก็ดีสุดก็คงจะเป็น King มาที่ E7 นะครับ หลังจากนั้นเรายังมีแต้มเอา Queen เข้าไปเช็คที่ F7 ได้อีกนะครับ Queen F7 เช็คปุ๊บ King ต้องขึ้นมาที่ D5 D6 นะครับ แล้วก็เรามีแต้มต่อเนื่องไหมเล่นง่ายๆก็เดิน F4 นะครับ แล้วก็เช็คเขาคิงขึ้น มันจะมีความต่างอยู่ครับ พอเราเช็คปุ๊บเขาคิงมาตานี้ แล้วเราก็ queen มาเช็คตานี้ทำให้เขาไม่มีแต้ม D5 นะครับ ซึ่งถ้าเราเดิน F4 เลย ผมว่าเดินง่ายๆก็ได้ครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาคำนวณมากนะครับ กินในธรรมดาก็พอถ้าเขา D5 เราก็อาจจะถอยบิชอปธรรมดา บิชอปมา B3 จากนั้นก็กินไนท์ในตาต่อไปนี่นะครับ เราเดินบิชอป B3 แล้วก็พอเรากิน knight ปุ๊บเขา pawn กินเรามีแต้ม rook check นะครับ rook check โอเคเราต้องกินละ กินก่อนนะครับ แล้วก็ มีแต้ม rook กินหรือ queen กินดี อ๋อโหยังมีแต้มนี้ด้วยนะครับ Bishop G5 เช็คนี่นะครับ แต่ผมคิดว่าเราไม่รีบนะครับ เราเอา rook กินก่อน เพราะ Bishop G5 เช็คบังคับให้เขาต้องเอา pawn กิน ไม่งั้นเขาจะเสีย queen นะครับ แล้วก็เราได้กิน rook ที่ H8 นะครับ ใช้การ pin ให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รีบเพราะว่า rook เขาไม่ active อยู่แล้วนะครับ เราก็ยืนเฉยๆก็ได้
รับทราบ
โอเค เขาเอา king มาอยู่ตา pin นะครับ งั้นเราก็เดิน Bishop F4 นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะเปิด เช็คนะครับ เขาเดิน king หลบนี้ก็กิน rook กิน Bishop check ก่อนนะครับ ก็น่าจะเป็น แบบนี้กินเอา Bishop โอเค เขายอมแพ้เลยนะครับ ก็ชนะไปได้นะครับ เดี๋ยวไปเจอท่านถัดไปนะครับ โอเค เราเจอผู้เล่นจากเนเธอร์แลนด์นะครับ
ลุยเลย
เดิน D4 เราเดินใน F6 นะครับ เขาเรตติ้ง 1569 นะครับ ขึ้น C4 แบบนี้ผมลองเดินรูป gambit อีกรูปหนึ่งนะครับ เดินเบงโก gambit นะครับ โดยการเดิน C5 นะครับ แล้วก็ main line คือฝ่ายขาวเดิน pawn D5 เรา sac pawn ให้กินอีกหนึ่งตัว แต่ในลักษณะนี้เขาเดินไม่ได้เดิน main line เพราะว่าเขาเอา pawn กิน pawn แบบนี้เรามีโอกาสมี 2 ไอเดียคือเอา queen check แล้วก็กิน pawn กับเอา knight ขึ้นแล้วก็เอา knight กลับมากิน pawn ก็ เราเดินนี่ก็ได้ครับ Knight A6 แล้วก็ กลับมา กิน pawn ที่ C5 ก็ได้ครับ จะเห็นว่าเขาไม่สามารถเดิน pawn B4 มา protect ได้นะครับ เพราะว่า เรามี Knight กันตา B4 อยู่ ในตอนนี้ผม มีทางเลือกอย่างเช่น Knight กิน pawn แล้วก็เมื่อเขาเอาบิชอปกินเรามี Queen A5 เช็คนะครับ กินบิชอปคืน นะครับ คิดว่าน่าจะได้นะครับ โอเคลองดูนะครับ Knight กิน pawn นะครับ แล้วก็เรา เอาผม blunder เลยเนี่ย <laughs> มันไม่มีแต้ม เช็คกินคืน เพราะว่าเขามีแต้ม B4 นะครับ
โอ้โอ
โอเคผมพลาดละ ว่าอยู่ว่ามันอาจจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ โอเค ก็เอายังไงดีเอ่ย งั้นผมเดิน
เอาไงอีกดี
ถ้าผมเช็คปุ๊บเขาก็ต้องเดิน B4 นะครับ B4 ทำให้เขาได้ tempo อีก งั้นผมเดิน D6 แล้วกันนะครับ D6 นี่ blunder เสีย knight ฟรีๆเลยนะครับ โอเค เขาเดิน Bishop D4 งั้นเราก็ ต้อง gain space นะครับใน center นะครับ รีบเข้าป้อมแล้วกันนะครับ อาจจะต้องเล่นแบบ aggressive หน่อยหนึ่งนะครับ
ไม่ยอมไม่ง่ายหรอก
โอเค เขาขึ้นกระโจมนะครับ เราเดิน pawn E ไล่ knight นะครับ แล้วก็เขาเดิน knight มา ผมลอง sac นะครับ sac ให้เขากินอีกตัวหนึ่ง จากนั้นเราเดิน knight มา ที่ G4 นะครับ จับ pawn ที่ E3 นะครับ ซึ่งกลายเป็น pawn จุดอ่อน
ว้าว น่าสนใจ
นะครับผม ถ้าเขาป้องกันโดยการเดิน Bishop ผมอาจจะเดิน Bishop เขาเดิน pawn แบบนี้เราก็เดิน knight มาคล่อมนะครับ queen กับ Bishop แล้วก็ทำให้ king เขาอาจจะไม่ได้เข้าป้อม นะครับ กิน Bishop ก่อน แล้วก็ Bishop ไป H3 ไล่ rook นะครับ โอเค โอเค แล้วก็เราขึ้น แต่เราก็เป็นรองนะครับ เป็นรองอยู่ พยายามที่จะขยายตัวทาง Queen Side ด้วยนะครับ เปิด Position นะครับ เขาก็อาจจะเปลี่ยนมาเข้าป้อมทางด้านนี้แทน นี่นะครับ แล้วก็ เปิดไฟล์นะครับ ให้มีการโจมตี King นะครับ แล้วก็เดินบิชอปกลับมานะครับ มาเล็งตำแหน่ง A3 เอาไว้นะครับ โอเค เขาเดิน แบบนี้เรามีโอกาสได้กินตัวคืนนะครับ ก็คือ Queen มาจับ Knight แล้วก็ <laughs> Double Attack นะครับ จับลูกที่ F2 นะครับ โอเค แต่ว่าเขาเดิน Knight มาปิดทางเอาไว้ ผมเดิน ลูกมากดหน้า King เอาไว้นะครับ แต่ก็ผมอาจจะมีแต้มอย่างเช่น Bishop F6 นะครับ โจมตี เขาเดิน Knight มาโจมตีแบบนี้
วุ่นวายจังเลย
ผมถอยกันนะครับ ถอยแล้วก็โจมตีพอที่ A2 แล้วก็ถ้าเขาไม่ทำอะไรผมจะเดิน Bishop F6 นะครับ นี่ครับ Bishop F6 เอาละครับ เขาก็พลาดบ้างนะครับ เขาปล่อยให้เรากิน รูทที่ F2 นะครับ ได้กินรูทคืน เมื่อกี้เขากินอะไรเอ่ย เขากินบิชอปเราผมกินรูทเขานะครับ เขาเอาบิชอปมากินอีก ก็อย่างนี้ก็ดีนะครับ ดีสำหรับเรา เรามีโอกาสเอาควีนมาที่ A1 ด้วย แล้วก็ไนท์เขายังทำงานไม่ได้ครับ เขายังไม่กินพอเราไม่ได้นะครับ เราเช็คเขามีแต้มควีนปิด เช็ค queen ปิด ลองเช็คก่อนนะครับ
เช็คซะเลย
ถ้า queen ปิดก็ผมจะได้ให้ queen เขากลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อย active เราจะเดิน queen กลับมาที่ E5 นะครับเขาเดิน king ขึ้นมาแบบนี้ก็กินเช็คก่อนนะครับ กินเช็คก่อน ได้อีกหนึ่ง pawn นะครับ โอเคเขาลงไปแล้ว แล้วก็ knight เขาพร้อมที่จะกิน pawn แล้วนะครับ โอเค งั้นเรากิน pawn อีกหนึ่งตัว เช็คก่อนนะครับ เพราะว่า king เขาไม่มีตาไปนะครับ เขาต้องกลับมาตาเดิม โอเค ทีนี้เราอาจจะเดิน แต้มอย่างเช่น rook A8 นะครับ มาเช็คที่ A2 นะครับ ทำให้ฝ่ายขาวน่าจะต้องแก้ไขนะครับ มีแต้มแก้ไข knight ยังกิน pawn ไม่ได้ครับ เพราะว่า rook pin king อยู่นะครับ
ครับผม
มีแต่แต้ม queen กิน pawn แต่เราก็ต้องระวัง back rank นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เขาจะบุกเข้ามาได้ นี่นะครับ นี่นะครับ เรามีแต้มเอา rook มาเช็คที่ A2 นะครับ โอเค เขาเอา queen มาต่อ เอา queen มาต่อ queen แบบนี้ เรามีแต้ม rook เช็คนะครับ rook เช็คที่ A2 ถ้าเขาเอา knight ปิด เอา knight ปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดน แล้วก็ถ้าเขาเอา king ขึ้นนะครับ เราก็จะกิน rook ไปก่อน เอาเช็คก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เช็คแล้วก็ มีแต้ม queen เช็ค เรามีแต้ม rook กินไล่ queen ก่อนนะครับ มีแต้ม queen กิน queen นะครับ เขาเอา king กิน เรามีแต้ม rook กิน knight check นะครับ จากนั้นเรามีแต้ม rook กิน rook โอเค เรากินเลย
เช็คซะเลย
นี่นะครับ โอเค เราได้กิน rook นะครับ ก็กลายเป็น ตอนนี้เป็นต่อ เป็น rook กับ knight กับ1 pawn นะครับ สู้กัน
จัดว่าจ๊าบ
โอเค แต่ว่าเขามี passed pawn นะครับ ที่เราต้องระวัง งั้นผมเดิน king กลับไปช่วยก่อนนะครับ กลับมาหยุด passed pawn นี้นะครับ ซึ่ง ไฟขาวก็โปรโมทไม่ง่ายครับ เพราะว่าเรามี rook อยู่ ก็ในเขายังต้อง protect pawn ที่ e2 ด้วย ถ้าเขาเดินเมื่อไหร่ผมอาจจะกิน pawn แล้วก็มี แต้ม นี่นะครับ เราเดิน rook กลับมาก่อน ก็ โดยปกติ นะครับ rook ก็เก่งกว่า knight นะครับ โอเค king เข้ามาช่วย มากันตาโปรโมทนะครับ สำคัญมาก โอเค เราเดิน กลับมาโจมตีพรที่ e4 นะครับ ซึ่ง ฝ่ายขาวก็ น่าจะป้องกันไม่ได้นะครับ แต่เราอาจจะต้องระวังแต้ม คล่อมนะครับ ในคล่อมลุกนะครับ ผมกินปุ๊บก็มีแต้มในไล่ลุกเราก็จะถอย ไปตาใดตาหนึ่งนะครับ อย่างเช่น เขาเดินแต้มนี้มา โอ้โห แต้มนี้สวยนะครับ
สุดว้าวไปเลย
เราก็กันไว้ก่อนนะครับ เขามีแต้มกินเช็คนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ผม มีแต้มโดนคล่อมอยู่นะครับ นี่นะครับ ถ้าผมหลบมาตานี้ก็จะโดนเช็คนี่นะครับ แต่เขาเช็คตานี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมโดนตาไหนดีเอ่ย ตานี้แล้วกันนะครับ จริงๆเขาเช็คตานี้น่าจะกินพอน่าจะดีกว่า เขากะจะโปรโมท อันตรายนะครับ
อันตรายมาใกล้แล้ว
ถ้าผมเดินพรปุ๊บเขามีแต้มมาผมกิน เขาเช็ค ผมต้องถอยคิง แล้วก็เขามีแต้มเช็ค ผมเอาลูกกดไนท์ไว้ก่อนนะครับ จริงๆผมสามารถตัดไนท์แล้วก็เข้า end game พรได้แต่ว่า ผมต้องสร้างพาร์ทพรก่อน นะครับ เพราะว่าคิงผมกันพรตัวนี้ได้อยู่ แต่ว่าคิงเขาจะกลับไปกินพรผม ถ้าเขาไม่มีพรตัวนี้นี่ผมก็สามารถเอาลุกกินในได้เลย นะครับ จริงๆก็ควรจะมีเวลาคำนวณมากกว่านี้ ตอนนี้เหลือนาทีครึ่งแล้ว นี่ครับเขาเดินมา เขาเอาไนท์มาเช็คไม่ได้เพราะว่าผมมี นี่นะครับเขาเตรียมจะเอาไนท์มาเช็ค ตาใดตาหนึ่งนะครับ ผมกินลูกกินไนท์ปุ๊บเขาคิงกินลูกผมกินพร จากนั้นเขามาติดพรผมเดินพร ผมต้องจำเป็นต้องกินนะครับ กินไว้ก่อน นี่นะครับเราเดิน กินก่อนนะครับ
กินซะเลย
ต้องเอาคิงกลับมาช่วยครับ เรามีโอกาสสร้างพาสพรได้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับเขา พลาดนะครับเนี่ย ทำให้เราได้พาสพร เพราะคิงเขาต้องอยู่ใน promote zone นะครับ ก็คือตรงนี้ เขาอยู่นอกโซนแล้ว แล้วก็ วิ่งเลยครับ โอเค เป็นควีนกันนะครับ พินไว้ก่อนนะครับ พินไม่ให้เขาเป็นควีนแล้วก็ จากนั้นเราวิ่งไป ตอนนี้ชนะแน่นอนแล้วครับก็คือเดี๋ยวเรา กินพรก่อนแล้วเราก็วิ่งเป็นควีนนะครับ ใช้เทคนิค end game นะครับ โอเค ใช้เทคนิคนะครับต้อน แล้วก็ checkmate นะครับนี่นะครับ ตอนนี้ king ไปไหนไม่ได้เราก็เอา king มาช่วยนะครับ โอเคเขายอมแพ้นะครับ ก็เอาชนะไปบุดหวิดนะครับ เดี๋ยวเราลอง ดู วิเคราะห์เกมนิดนึงนะครับในช่วง เมื่อสักครู่รู้สึกว่า ค่อนข้างจะ มีอะไรอยู่นะครับ ขอเลื่อนแท็บนิดนึงนะครับมาดูตรงนี้ ในช่วง end game นะครับดู ช่วงที่เขาเอาไนท์มาทำท่าจะโปรโมทนะครับ รู้สึกว่า critical มากๆนี่นะครับ เขาเดิน knight มาตานี้ ดีสุดน่าจะเป็น rook D4 นะครับตอนนี้ แต่ผมเดิน rook safe safe ไปก่อนครับ rook ไปที่ A R B B1 ก็โอเคอยู่นะครับ จากเขาเช็ค ผมเดิน king มาที่ C8 ก็โอเคครับเรามา กันตาโปรโมท นี่นะครับผมว่าตานี้สำคัญมาก แต้มนี้ คอมพิวเตอร์ให้เดิน F5 นะครับ F5 H5 นะครับแล้วก็มี G6 ก็คือเราไม่ได้กลัวเขาจะโปรโมทแล้วแต่ว่าเราเตรียมที่จะทำ pass pawn นะครับทางด้าน King Side เนี่ยครับ แต่ผมเดินลงไปกดก็ไม่ได้เสียหายครับ เขามีแต้ม pawn มาที่ B6 เดี๋ยวครับ นิดนึงนะครับ B6 แล้วเราก็เดิน ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับเราเดินเช็คเราก็ต้องมา B8 จากนั้น อ๋อจริงๆถ้าผม เอาลูกกินในนี่คือเสมอกันนะครับ แต่ว่าเขาน่าจะเดินผิดเมื่อสักครู่แล้วก็ดีสุดก็คือเอาลูกเช็คที่ B1 นะครับแล้วก็เขาจะมาที่ C6 จากนั้นเราก็เดิน เดิน มี2ตาครับ มี rook C1 กับ king A7 ก็คือกัน knight มาเช็คที่ A นี่นะครับ คือถ้าเราไม่เดิน king ขึ้นมาก่อนเขาเอามีแต้ม knight เช็คนะครับ แล้วก็ เขาจะโปรโมทแล้วเราต้องเอา rook มาแลกกับ knight แล้วก็ทีนี้มันจะเสมอกัน นะครับ อย่างเช่นผมไปเดินตาอื่นผมเดิน E4 อย่างนี้เขาก็เดิน knight เช็คนะครับ จากนั้นผมขึ้นปุ๊บเขาก็เอา pawn promote เป็น queen นะครับ แล้วก็ผมก็ต้องเอา rook มาแลก กินแลกกัน ทีนี้เขาก็จะเป็น end game ที่เสมอกันนะครับ
โอเค แล้วพบกันใหม่นะ